เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ ผู้บริหารจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ ดาวโจนส์ลงไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดนี่ทำอะไรตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยได้นะครับ ลงไปแค่ประมาณ สิบ จุด สิบเอ็ด จุดเท่านั้นเอง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ลงไปแค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามองหุ้นไทยยังไงบ้างช่วงนี้ครับ
จริงๆตลาดหุ้นไทยเรา ยังถือว่ามีสภาพคล่องที่รอรับของอยู่นะ
ครับ
นะครับต่อให้ปรับตัวลดลงมา เพราะว่า ตัว นักลงทุนสถาบันเองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาก็มียอดขายสุทธิออกมาแสนกว่าล้านนะครับในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ขายมาแสนกว่าล้าน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลา ราคาหุ้นปรับตัวลดลงเนี่ยทางสถาบันในประเทศที่เขามีกองทุนหุ้น อยู่เนี่ยเขาก็เขาก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสในการที่เขาจะเริ่มกลับเข้าไปสะสมใหม่เพราะว่าเขาขายออกไปก่อนหน้านี้นะครับ มันก็เลยทำให้เวลาปรับตัวลดลงมาเนี่ยมันก็จะมีแรงรับอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่า เรา ก็ยังไม่สามารถที่จะ ตัดประเด็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงขาลงในระยะกลางได้อยู่นะครับ นะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าสังเกตให้ดีว่าเวลาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อะไรที่เป็นข่าวร้ายเข้ามามันก็พร้อมที่จะกระแทกตลาดหุ้นได้เสมอถึงแม้ว่าเราจะลงน้อยกว่า ตลาดในต่างประเทศก็ตามนะครับ
ครับ
แต่แน่นอน เราก็ได้แค่ลงน้อยกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลงนะฮะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเข้าไปเก็งกำไรในช่วงตลาดหุ้นที่ที่ที่แกว่งตัวแรงๆแบบนี้เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่อนข้างสูง
อืม
แต่ผมเชื่อเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือคือเดือนเดือน ตุลาเดือนกันยาเนี่ย โดยปกติเนี่ยจะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนติดลบอยู่แล้วโดย seasonal ในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
หนักที่สุดเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคมที่เขาเรียกว่า Sell in May นะครับพอเดือนตุลาเนี่ยเขาเรียก October Blue ดังนั้นเนี่ย ตลาดอาจจะยังคงถึงแม้ว่าวันนี้ดูเหมือนจะสู้ๆนะครับแต่ก็ระวังนิดนึงว่าการสู้เนี่ยมันยังยังคงเป็นการแกว่งตัว ลงได้อยู่เพราะว่าเพราะว่าก็อย่าลืมว่าโอเค กองทุนมีอยู่ แสนกว่าล้านแต่ก็อย่าลืมว่าต่างประเทศก็มีแสนกว่าล้านเหมือนกันนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกความเสี่ยงของเงินเฟ้อ เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ก็เกรงกันเหมือนกันนะครับว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะปรับตัวลดลงและดึงตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงด้วยในระยะหนึ่งถึงสอง
ครับ
เดือนข้างหน้านี้ แต่แนวรับที่แถวประมาณโลเดิมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดในกรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดในการที่เราจะเข้าไปเล่นเพื่อเก็งกำไรได้ดี
ครับ
นะครับในหุ้นที่ defensive แล้วก็เป็นหุ้นใหญ่ๆที่กองทุนในประเทศเนี่ยเราถือหุ้นอยู่ เพราะว่าผมเชื่อว่าปีนี้ยังแนวรับเนี่ยน่าจะยังทำงานได้ดีอยู่ในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ลุ้นกันได้ขึ้นไปแต่ก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าพอขึ้นไปถึงแถวประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกลบอ่ะมันก็จะมีแรงขายทำกำไรออกมา เสมอเพราะว่า
อ่าฮะ
ถ้าขึ้นไปเกินกว่านั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า smart money หรือว่าเงินของกองทุนเนี่ยเขาก็จะหยุดซื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็จะแพงเกินไปถูกไหมครับเพราะว่าความเสี่ยงข้างหน้ารออยู่ดังนั้นการที่เขาจะมาให้แบบมาไล่ราคาขึ้นไปแรงๆผมคิดว่าผมคิดว่าไม่ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยจะให้ไล่แรงๆเองเขาก็กลัวประเด็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอเมริกาในปีหน้าเหมือนกัน
อ่าฮะ
ดังนั้นก็ให้เล่นในกรอบนี้ละกัน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดบวกลบกับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดบวกลบเน้นในหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับเพราะจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังของประเทศไทย เน้นในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ยอดขายที่จะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลขึ้นไปเยอะแล้วแต่ยังมีตัวนึงที่ยัง laggard อยู่ บี ซี เอช หุ้นกลุ่มค้าปลีกจะมี ซี พี โอ Home Pro อ่าถ้าเป็นอสังหาที่ผมพูดไปก็จะมี Land House ถ้าเป็นโรงพยาบาล บี ซี เอช นะครับถ้าเป็นธนาคารเนี่ยก็จะมี K-Bank เอส ซี บี อ่า บี บี แอล นะครับในแง่ของการเล่น ในการที่จะลงไปรับใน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 โซนข้างล่างตรงนั้นนะครับ
โอเค
หรือว่าถ้าจะเป็นตัว ไอ ซี ที ปันผลสูงก็ตัว Advance
ครับ
นะครับโซนแนวรับตรงนั้นผมเชื่อว่าเราน่าจะได้แกลบที่ดีเลยแหละ
อืม
ในการลงไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่ง มองว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไป นะครับอย่าอย่าเพิ่งไปติดกับดักผมกลัวจังเลยว่าเดี๋ยวพอมันดีดกลับขึ้นไปเหลือลบสิบลบแปดเดี๋ยวเข้าไปติดกับดักแล้วตอนบ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงหนักกว่านี้เพราะฉะนั้น
เออๆ ครับ
อย่าเพิ่งไล่ราคาเน้นให้ลงมาก่อนแล้วเราค่อยรับเพื่อเก็งกำไรดีกว่าเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยแน่นอนในช่วง
อืม
สองเดือนข้างหน้านี้นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ระวังด้วยเงินเฟ้อบ้านเราเห็นบ้านเขาสูงสูงระวังบ้านเราประเทศไทยก็ไม่แพ้กันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผม
โอเคได้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
โอเคครับครับผมยินดี
ขอบคุณครับพี่บี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ